หน่วยที่ 5 การพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำ ผู้ตาม ของตนเอง รายวิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืน <coughs> สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 5 จะประกอบด้วย ความหมายของผู้นำและภาวะผู้นำ ความหมายของผู้ตามและภาวะผู้ตาม การพัฒนาคนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาเหตุที่ผู้นำขาดภาวะผู้นำตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ลักษณะสำคัญของการพัฒนาคนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปฏิบัติตนตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความหมายของผู้นำและภาวะผู้นำ ผู้นำ leader คือผู้ที่มีอิทธิพลในทางที่ถูกต้องต่อการกระทำของผู้อื่นมากกว่าคนอื่นๆในกลุ่มหรือองค์กรซึ่งเขาปฏิบัติงานอยู่ ภาวะผู้นำ leadership คือผู้ที่มีอำนาจเหนือผู้อื่นและอำนาจนี้ช่วยให้ผู้นำสามารถปฏิบัติงานซึ่งเขาไม่สามารถปฏิบัติคนเดียวได้สำเร็จ และทำให้ผู้ตามยอมรับและเต็มใจปฏิบัติตาม ความหมายของผู้ตามและภาวะผู้ตาม ผู้ตาม follower หมายถึงผู้ปฏิบัติงานองค์การหรือองค์กรที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชามาปฏิบัติให้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ ภาวะผู้ตาม followership เป็นการยอมรับในการนำของผู้นำที่แท้จริง หรือ Authentic Leader การมีภาวะผู้ตามของผู้ตามที่ดีไม่ได้หมายถึงการยอมรับสภาพหรือยอมรับการนำโดยสายการบังคับบัญชาอย่างเป็นทางการเท่านั้น การพัฒนาคนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 1 หลักความพอประมาณ ห่วงที่ 1 2 หลักความมีเหตุผล ห่วงที่ 2 3 หลักการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ห่วงที่ 3 ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมคือการยึดคุณธรรม ต่างๆอาทิความซื่อสัตย์สุจริตความอดทนความเพียรการมุ่งต่อประโยชน์ส่วนรวม และการแบ่งปันการใช้แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาภาวะผู้นำในเรื่องของหลักการบริหารก็เปรียบเหมือนเราได้ฉีดวัคซีนป้องกันตนเอง ลักษณะสำคัญของการพัฒนาคนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหนึ่ง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน 2. เน้นการเข้าใจเข้าถึง และร่วมพัฒนาอย่างสอดคล้องกับภูมิสังคม 3. เป็นการพัฒนาที่คำนึงถึงการทำตามลำดับขั้นตอน การปฏิบัติตนตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 1. ยึดความประหยัด 2. ยึดถือการประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องสุจริตสัมมาอาชีวะ 3. ละเลิก การแข่งแย่งผลประโยชน์และแข่งขันกันทางการค้าขายประกอบอาชีพแบบต่อสู้กันอย่างรุนแรงดังอดีต สัมมากัมมันตะ 4. ไม่หยุดนิ่งที่จะหาทางให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยากครั้งนี้ 5. ปฏิบัติตนในแนวทางที่ดี ลดละสิ่งชั่ว อบายมุข 6 ให้หมดสิ้นไป จบหน่วยที่ 5 การพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำผู้ตามของตนเอง ในรายวิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบทและฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ